กลับมาช่วงนี้นะครับเราจะไปคุยกับอาจารย์ต่อตระกูลยมนาคนะครับเป็นวิศวกร
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็จำได้ว่าหลายๆ ครั้งที่มีปัญหาเรื่องของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับไอ้วงล้อไอ้ลูกบอลอะไรต่างๆเหล่านี้จะมีถูกกล่าวหาว่าติดแม่เหล็กไว้บ้างติดชิปไว้บ้างสามารถที่จะล็อกได้อะไรได้บ้างนะครับแล้วคนที่ออกแบบของพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นวิศวกรทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเราก็เลยต้องถามอาจารย์ต่อตระกูลนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณวิชเยนครับ
ครับ
อาจารย์ได้โพสต์ไว้ใน Facebook บอกว่านี่งวดที่แปดแล้วนะกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับสองปีกว่าๆเนี่ย
ใช่ครับ
ที่หวยออกตรงเลขทะเบียนรถคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้สองคันสามคันเลยนะครับอาจารย์นะทั้งที่อีสานทั้งที่เหนือสองคันนะครับ
ครับ
อาจารย์มีความเชื่อยังไงครับเรื่องนี้
มันเป็นไปได้ไหมครับที่จะออกมาตรงเป้งอย่างนี้
เอ่อตามหลักสถิติแล้วมันมันมันออกมาแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ในการล็อกเนี่ยนะหลังๆนี่บางทีมันล็อกออกเลขเลขซ้ำกันเนี่ยเลขคู่เอ่อซ้ำกันเนี่ยนะ เอ่อเกินเกินสถิติครับแล้วก็ผมผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์รู้รู้ว่ามีการล็อกเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
กองสลากนี่ทำมาตลอดสมัยมีกงล้อเนี่ยมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยโยนกที่ลำปางผมไปตรวจงานที่ลำปางตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เขาก็มาบอกผมว่าเขามีเพื่อนเป็นนะเป็นเพื่อนเป็นลูกสาวของกองสลากเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่กรุงเทพแล้วก็จะโทรมาบอกทุกงวดผมก็บอกอย่าไปเชื่อเลยอย่าไปเชื่อเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยมันเลขล็อกอะไรต่างๆโกหกอย่าไปเล่นปรากฏว่าเขาถูกเจ็ดงวดเจ็ดงวดซ้อนๆกันนะฮะ
ครับ
ครับ
พอถึงงวดที่แปดเขาก็ผมก็เลยบอกเขาว่าเขาให้ซื้อเถอะซื้อเถอะคราวนี้ทุ่มเลยปรากฏว่างวดที่แปดกองสลากโดนจับทั้งแก๊งเลยครับ
อ๋อ
สูตรว่ามันมันล็อกกันมาตั้งแต่อดีตนะฮะครับ
ก็ยังไม่มีดวง
ครับ
ครับ
คือมันมีประวัติมาแล้วล่ะนะครับแล้วก็คนที่เคยล็อกก็ถูกดำเนินคดีตอนนี้ติดคุกด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถามอาจารย์ว่าล็อกได้ไหมล็อกได้
ล็อกได้ครับ
แล้ววิธีการแบบนี้ล่ะครับที่เป็นลูกบอลหมุนหมุนหมุนแล้วมันตกลงมานี่แหละครับมันจะทำไงครับอาจารย์
เป็นลูกบอลหมุนๆเนี่ยเอ่อมันผมก็ดูที่ตอนนั้นก็มีข่าวว่าล็อกเนี่ยนะลูกหมุนๆแล้วก็มีอาจารย์นี่ก็เพื่อนผมนะครับเป็นอาจารย์สถาปัตย์
ครับ
Industrial Design นะครับที่ลาดกระบังเนี่ยนะครับ
ครับ
ชื่ออาจารย์พงเดชบุญพลุงรัตน์เนี่ยก็เพื่อนผมนะครับรับรองว่าแกเป็นคนดีนะ
ครับ
ครับ
ก็ตามหลักแล้วแกบอกว่า ลูกบอลเนี่ยต้องใสมองเห็นได้เพื่อว่าไม่ให้มีใครไปถ่วงน้ำหนัก
ครับ
ครับ
แกก็พูดนะนะ ครับปรากฏว่าตอนหลังๆเนี่ย เอ่อ เข้าใจว่ากองสลากนี่ไม่ ไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ
ครับ ขนาดถ่ายทอดสดแล้วมีคนนั่งดูนี่เขายังโกงได้เลยถ้าไม่ถ่ายทอดสดนี่ ผมว่า ไอ้น้ำหนักของลูกบอลเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เราเราคงไม่เห็นว่าเอาเหล็กไปถ่วงหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือมันผิดน้ำหนักกันนิดเดียวเนี่ยมันก็มีผลนะคือไอ้ก้อนหนักเนี่ยมันก็จะมันจะลงมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอันนี้แหละครับเรื่องน้ำหนักของลูกบอลเนี่ย ครั้งต่อไปที่ต้องให้มีพยานแล้วเอาเอาลูกบอลเนี่ยมามาชั่งเลยครับ
ครับ ชั่งน้ำหนักก่อนใช่ไหมอาจารย์
ต้องชั่งทุกลูกเลยนะ
เอ่
ครับ
อทฤษฎีตามที่
แล้วเครื่องชั่งนี้ต้องเป็นแบบเครื่องชั่งต้องเป็นเครื่องชั่งแบบเอ่อชั่ง ชั่งทองเลยครับ
ครับ
อ่าชั่งลูกบอลอันนี้น่าสนใจเพราะว่าอาจารย์ครับถ้าเราทิ้งของสองชิ้นเนี่ยนะครับ ของสองชิ้นลูกบอลสองลูกน้ำหนักไม่เท่ากันเนี่ยลูกหนึ่งหนักลูกหนึ่งเบาเนี่ยของชิ้นไหนจะตกถึงพื้นก่อนครับอาจารย์
ก็นะฮะมันก็ <laughs> มีโอกาสนะ
อาจารย์ครับ
โอกาสมากครับ
อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่า ลูกหนักกับลูกเบาลูกไหนจะตกถึงพื้นก่อนครับอาจารย์
ลูกหนักเลยฮะ
อ่าลูกหนักเพราะงั้นไปไปถ่วงลูกบอลให้มีลูกหนึ่งมีน้ำหนักมากไอ้ลูกนี้เวลาหมุนหมุนยังไงมันก็ต้องตกลงมาถึงก่อนซึ่งก็จะเป็นเลขที่จะล็อกเอาไว้
ครับแล้วคุณถนอมฮะทั่วโลก ทั่วโลกเขา เขาไม่ใช้แล้วนะครับวิธีให้ให้ลูกบอลตกลงมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่จริงแล้วทางลาดกระบังเองก็เสนอว่าให้ใช้วิธีที่ จะ ได้เบอร์ ที่ล็อกไม่ได้เนี่ยคือเป่าขึ้นข้างบนครับ
เป่าขึ้นข้างบน
ครับ
เป่าเหมือนเวลางานกาชาดอย่างนั้นเหรอครับอาจารย์
อ่าครับครับต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ปรากฏว่า ทางลาดกระบังนี้ก็เสนอแล้วนะครับก็ไม่
ครับ
ไม่ไม่กองสลากไม่เอาด้วยครับ
เป่าแล้วก็ไปล้วงออกมาว่าคุณจะเอาลูกไหนก็ได้
อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ล้วงนี่เลิกไปแล้วนะไอ้ที่ที่ล้วงนี่เพราะว่าเพราะว่าก็โดนจับไปไปพ่วงแล้ว
ครับ
พ่วงนี่เอาสีไปทา
สมัยก่อนล้วงแต่ว่าหมายถึงว่าที่อาจารย์บอกว่าให้เป่าขึ้นในอากาศถูกไหมให้มันลอยขึ้นไป
ครับครับ
ฮะ แล้วก็ไปจับเอาตรงนั้นก็ได้หรือให้มันเป่าให้หลุดออกมาเลยหรือยังไงฮะ
มันหลุดออกมาเลยฮะมันหลุดออกมาก็ได้หลุดมาทีละลูกครับ
หลุดออกมาเลยอืม ครับ
ถ้าอาจารย์มองว่าครั้งนี้เป็นการล็อกลอตเตอรี่เนี่ยนะครับล็อกเลขเนี่ยคิดว่ามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับเพื่อแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในแง่ของการเป็นคนศักดิ์สิทธิ์
ก็มีในหมู่คนที่เป็นพรรคพวกเนี่ยนะ
ครับ
พรรคพวกอาจจะคนที่กระซิบกันบอกว่าเนี่ยนะให้คอยดูนะเบอร์รถนายกเนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะล็อกให้
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการล้วงล้วงเงิน ล้วงเงินของคนอื่นเนี่ยนะ ครับมาแจกพวกตัวเอง
ครับ
ครับอันนี้เป็นการเรียกว่า เรียกว่าอะไรการโกง ทุจริต โชคชะตาของคนที่ไม่ใช่พวกเอาไปให้พวกพรรคพวก
ครับ
ผมว่าอันนี้มันเหลือทนนะครับเพราะว่า ไอ้หวยใต้ดินเนี่ยคนยากจนเล่นนะเล่นบาทนึงก็ได้สิบบาทก็บาทก็ได้ได้มาห้าสิบบาทได้ครับ ห้า
ครับ
ห้าหกห้าห้าพันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ถูกทีเนี่ยเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะ ของคนที่ ไม่ค่อยอนาคตหรือว่าที่ ที่เป็นคนยากจนนะผมผมคิดว่านี่ร้ายแรงมากเป็นการชัดเจนในเรื่องการทุจริตนะที่ทำให้เกิด ความไม่ยุติธรรมต่อคน เรื่องนี้เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเลยนะครับ
อืมอาจารย์มองเป็นเรื่องการทุจริตด้วยนะฮะ
ทุจริตครับแล้วก็
ครับ
ผมคิดว่ารังแกความหวังของคนจนนะ
คือไม่มองว่า สมมุติว่าเป็นการใบ้หวยหรือให้หวยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการโปรดสัตว์ให้คนทั่วไปเขาได้มีโชคมีลาภนะครับผู้ให้ผู้ใบ้ก็ไม่ได้มีประโยชน์แต่ว่าจะมีใครเชื่อว่าถ้าถ้าเกิดรัฐบาลหรือนายกเกิดไปล็อกหวยเสียเองหนึ่งแล้วบอกพรรคพวกให้ซื้อแล้วสองตัวเองเมื่อล็อกได้แล้วทำไมจะไม่ซื้อด้วย
ครับ ก็ผมว่าคนคน แม้กระทั่งคนเสื้อแดงก็อาจจะไม่ได้เชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมีนะแต่เชื่อว่านายกเนี่ยล็อกได้
ครับ
ถ้าคุณวิทยเยนบอกว่าเฮ้ยทำให้ดูศักดิ์สิทธิ์กับคนที่รู้ว่านี่เขาล็อกเองไม่ใช่เรื่องศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเรื่องทำด้วยมือ <laughs> handmade เลยเนี่ยนะฮะ
นอกจากเป็นเรื่องให้ผลประโยชน์กับคนใกล้เคียงแล้วมันจะมองเป็นเรื่องการเมืองได้ไหมครับอาจารย์
ก็คนที่สนับสนุนทางการเมืองกับ กับนายกเนี่ยก็จะจะได้โดนกระซิบว่างวดนี้ออกแน่เดี๋ยวเดี๋ยวจะล็อกให้นะคอยดูเบอร์เบอร์รถยนต์นายกก็แล้วกัน
อืม ฮะ
แปดงวดแล้วนะครับ แปดครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งนะครับ
แปดครั้งแล้วอ่าแปดงวดแล้วนะครับอาจจะไม่ติดต่อกันแต่ว่าก็แปดงวดแล้วแต่อาจารย์ก็บอกเมื่อกี้ว่ายังมีเลขซ้ำๆอีกเนี่ยเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าอะไรพวกนี้อีกใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ครับ
อีกหลายครั้งด้วยกัน
เลข เลขเลขคู่นี่เขาก็ว่ายากแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ออกซ้ำด้วยไอ้หนึ่งหนึ่งอะไรเนี่ยออกหลายหน
อ่าออกซ้ำแล้วหนึ่งหนึ่งนี่ออกหลายครั้งนะซ้ำนะฮะเอาละครับ
ครับ
ครับ
เช้านี้ก็เป็นข้อคิดทางหลักวิศวกรนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม คุณอยากมีอิทธิฤทธิ์บ้างไหม
อืม
ฮะ
อุ้ยทุกวันนี้ผมก็มีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้ว
นะฮะ
นั่งอยู่ตรงนี้สามารถออกไปให้คุณผู้ชมเห็นได้ทั่วประเทศไทย
อิทธิฤทธิ์นะ
<laughs> อิทธิฤทธิ์อยู่แล้วนี่
เออผ่านหน้าจอเนี่ยฮะ
ผ่านหน้าจอทีวีนี่แหละครับอิทธิฤทธิ์อยู่แล้ว
โอ้ คือสุดยอดจริงๆนะ
นะครับ สามารถขายผงซักฟอกขายนกหวีดแล้วทำบลูสกายได้นี่ก็เป็นอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่ง
อ๋อนี่มีอิทธิฤทธิ์นะแต่ว่าก็ยังไม่มากพอเท่ากับที่คุณยิ่งลักษณ์เขามีอิทธิฤทธิ์ นะครับแปดงวดแล้วนะที่ทำแบบนี้ถามว่าแล้วคุณยิ่งลักษณ์จะไม่ซื้อ
<laughs> แต่ว่า งวดหลังสุดนี้ลงทุนมากเลยนะ
ครับ
กลัวคนรอบข้างจะไม่รู้ว่า สี่ศูนย์สี่
ถึงขนาดก้นจ้ำเบ้าเนี่ยแหละ
ถุงขาดลงไป แต่ว่าเธอก็ทำได้เหมือนนะ เธอก็ทำได้เหมือนนะ
โอ้ยเขาไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำก็พลาดจริงๆพลาดจริงๆคุณวิทเยน
ครับ
นะครับ
คุณหนอมมีรูปอะไรคุณผู้ชมดู
คือเราตอนนี้เราเห็นความเคลื่อนไหวของนปช
ครับ
อย่างที่คุณอภิสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตว่ายกเลิกพรกเมื่อไหร่ในนปชเข้ากรุงเทพเลยนะ
อาจจะเป็นการยกเลิกพรกเพื่อเปิดโอกาสให้นปช
นปช เข้ากรุงเทพจะได้ไม่มีกฎหมายนี้คือไม่รู้ว่าออกกฎหมายใช้กฎหมายนี้เพื่อบังคับกับกับอีกพวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งไม่ไม่ไม่ใช้เนี่ยนะครับ
กรุงเทพ
ทีนี้ตอนที่เขาชุมนุมนัดชุมนุมใหญ่กันบอกเป็นแสนเนี่ยนะที่พระนครศรีอยุธยา
อืม ที่ใช่ที่สนามกีฬา
สนามกีฬา นะครับทีนี้คนก็สงสัยว่ามันมากมันน้อยอย่างไร
เยอะไหมคุณถนอมดู
เพราะว่าดูในในจอของทีวีเสื้อแดงเนี่ย ถ่ายภาพให้มันดูเยอะก็เยอะนะ
คือมุมกล้องมันช่วยได้
เออมุมกล้องมันช่วยได้
ครับ
นะครับถ่ายให้น้อยมันก็น้อยนะก็แล้วแต่ว่าแต่มันขึ้นอยู่กับความจริงไงนะครับถึงขนาดไปเอาภาพอะไรนะประธานาธิบดีของเวเนซุเอลา
ครับ ภาพงานศพ
งานศพเขาตายเขาใส่เสื้อแดงเหมือนกัน
มา ก็แปลมาใช้ทำเป็นว่าคนแสดงมาเยอะ
ก็ไปหลอกพี่น้องคนเสื้อแดงด้วยกัน
มีการเอาภาพของขบวนเรือปีห้าสามมาใช้หลอกด้วย ว่าเป็นการเดินทางของพี่น้องปีเสื้อแดงปีนี้
เออ เออ
ทำไมมันหลอกกันง่ายไง
เขามาทั้งทางบกทางเรือใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมเขามาสองทางคุณรู้ไหม
ทำไมครึ่งบกครึ่งน้ำ
เออเพราะผู้นำคนใหม่เป็นคางคกครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะเอาทีนี้ไปดูภาพไปดูภาพนะครับ
<laughs>
ไปดูภาพที่เวทีเสื้อแดงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่า
นี่คือภาพกว้างที่มองเห็นทั้งหมดเลยนะในสนามกีฬา
นี่ทั้งเต็มสนามไหมคุณถนอม
ใช่ฮะเต็มสนามมุมขวาสุดของภาพเนี่ยมุมจอเนี่ยนี่คือเวทีไง
ครับ
นะครับแล้วก็แนวนั้นก็เป็นแนวรั้วแนวกาดถูกไหมฮะป้องกันแล้วก็นั่นคือพื้นที่วงกลมอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ถามว่าในพื้นที่วงกลมตรงนี้เนี่ยมีคนจำนวนสักเท่าไหร่จริงๆเขามีการวงสีแดงเอาไว้นะครับแต่ละวงแต่ละวงแต่ละวงเนี่ยนะครับเขาคำนวณเอาวงละร้อยวงละร้อยวงละร้อยเนี่ยนะจะมีคนจำนวนสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูตามวงที่เขาวงไว้เนี่ยเขาบอกไม่เกิน
อ่ะ
ห้าพัน
อืม
ไม่เกิน ห้าพัน คนอ่ะไม่เป็นไรนะครับอันนี้เขาก็ก็ถกเถียงกันก็ไม่เป็นไรแต่ให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันมีอยู่แค่นี้นะเท่าที่เห็นในภาพเนี่ยไม่มีที่อื่นนะอ่ะไปดูภาพต่อไป
ครับ
ภาพต่อไปครับ อ่าภาพต่อไปนี้เขาเอาพื้นที่สนามกีฬากีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเลย
อันนี้คือสนามกีฬา อ่า
กว้างเข้าเก้าสิบเมตร ยาวหนึ่งร้อยสิบเมตร
อ่า
กว้างคูณยาว
เท่ากับ เก้าพันเก้าร้อย ตารางเมตร
อ่า เก้าพันเก้าร้อย ตารางเมตรถ้าตารางเมตรละนั่งสองคน ก็จะมีคน
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย
ครับ
ถ้าจะไปนั่งบนอัฒจันทร์อีก สี่พัน ก็จะรวมแล้ว สองหมื่นสามพันแปดร้อย คน
ครับ
แล้วถามบนอัฒจันทร์มีป่ะเมื่อกี้เห็นแล้ว
ไม่มีฮะ
ก็ไม่มี แล้วคนนั่งเต็มแบบนั้นไหม
ก็ไม่ได้แน่นมาก
ปรากฏว่าสามทุ่มนี่หายเกลี้ยงแล้วนะ
ครับ
ถึงขนาดโฆษกบนเวทีบอกว่าอย่าเพิ่งขับนะ
อืม
เดี๋ยวเรามีเสื้อแจก
<laughs>
<laughs> เรามีเสื้อแจกให้นั่งลงก่อนเดี๋ยวเรามีเสื้อแจก
สรุปยอดสูงสุดที่เขาจะไปที่นั่นได้ก็คือ สองหมื่นกว่าคน
ถ้าสุดๆเต็มๆเราเอาตามนี้เลยนะ
สองหมื่นสามพันคน
สองหมื่นสามพันแปดร้อย ถูกไหม
ครับครับ
แต่ว่าถ้าดูภาพที่เรากลับไปดูที่ภาพแรกเมื่อสักครู่นี้จะถึง สองหมื่นสามพันแปดร้อย ไหมเนี่ยแค่นี้
อืม
เมื่อวานเราประชุมอาสาสมัครป้องกันอาสาสมัครรักษาความปลอดภัย มวลมหาประชาชนที่เวทีเวทีสวนลุม
ครับ
นะครับมีกาดทั้งหมด สองพันสองร้อยสามสิบสี่ คน
ครับ
นะครับเราก็เห็นจำนวนแล้วก็มาเปรียบเทียบดูกับเนี่ยที่นปชเขามีเนี่ย
ครับ
นะครับคนหลักพันคนหลักหมื่นคนหลักแสนนะครับตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูขอภาพต่อไปครับโกติตอนนี้เฮี้ยบมาก
เทียบแปลว่าอะไร
คือพยายามจะคือใช้คือทั้งใช้วิทยุ
ครับ
ของแกเองที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับปลุกระดมมวลชนสร้างกองกำลังมีอาวุธติดอาวุธนะครับแล้วก็พร้อมลงมือปฏิบัติการทันทีที่ปปชชี้มูลความผิดคุณยิ่งลักษณ์เขาจะปฏิบัติการทันทีคุณวิทเยน และถามว่าตำรวจ ถามว่าทหารฝ่ายความมั่นคงแน่นอนดูแลความมั่นคงภายในตำรวจดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่ให้เกิดปัญหาบานปลาย นะครับการที่มีคนมาปลุกระดมสร้างความวุ่นวายขึ้นในประเทศแบบนี้ นะครับเป็นอย่างไรนะครับก็ถือโอกาสเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ครับ
อืม
วันนี้เรา จบเร็วบ้างไหมคุณถนอม
จบเร็วเหรอมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีอ้าวผมสุดท้ายได้ไหม
ก็ ได้ครับ
ก็ พี่น้องนะครับก็ปกติที่เวทีสวนลุมพินีนะครับก็บริจาคกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมเองก็ไปทำหน้าที่เป็นโฆษกอยู่บนเวทีนะครับลงมาก็น้องๆกาดนี่แหละอาสาสมัครนะครับซึ่งได้รับการฝึกอบรมอย่างดีเยี่ยมแล้วนะตอนนี้นะ
ครับ ครับ
โดยคุณถาวรเสนเนียมนะครับที่รับผิดชอบดูแลนะครับเรื่องความปลอดภัย นะครับกาดเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องอาบน้ำอะเนาะอากาศก็ร้อน
ครับ ก็ขอถังน้ำ
เขาบอกว่าคนกาดประมาณ สี่ห้าร้อย คนในสวนลุมเนี่ยนะ
ครับ
เฉพาะส่วนหนึ่งนะ สี่ห้าร้อย ที่ประตูหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ประตูด้านหนึ่งเนี่ยด้านหนึ่งเอาว่างี้ก็แล้วกัน มีสายยางอันเดียว
อืม
อาบน้ำด้วยสายยางเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ราดตัวแล้วก็ทุกคนก็ใช้พอคนนี้แต่ก็ฉีดฉีดฉีดกันเองถ้าเขาบอกว่าถ้ามันมีถังน้ำใบใหญ่ๆสักถังสองถังเนี่ยเปิดน้ำใส่ไว้แล้วก็ตักอาบ
ครับ
นะครับช่วยได้ใครที่มีถังน้ำนะครับขอพี่น้องแจ้งความจำนงหรือเอาไปส่งได้ที่คลังบริจาค
ครับ ผมว่าแต่ละบ้าน
ที่ประตูสามได้เลย
น่าจะมีถังน้ำเยอะนะช่วงที่เราต้องเตรียมรับน้ำท่วมปีห้าสี่
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
ทุกบ้านต้องซื้อถังน้ำไว้เอามาบริจาคได้
ใส่รถกระบะแล้วก็ไปไปบริจาคที่ประตูสามนะครับสวนลุมพินีฝั่งถนนพระรามสี่
ครับ ฮะ
ตรงหน้าสวนสวนเอ่อเวทีลีลาศ
ครับ
ประตูสามนะครับแล้วเขียนไว้เลยบอกว่าให้กาดอาบน้ำทางนี้นะครับแล้วก็เรื่องของกลิ่นนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ขอรับบริจาคไอ้ไอ้
ครับ
กระป๋องอะไรเขาเรียกอะไร
สเปรย์ฉีดน้ำใช่ไหม
ที่มันคือเราเอาซื้อมาฉีดรีดผ้า
อ่า
ฉีดสเปรย์ให้ความหอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฟอกกี้เนี่ยกระป๋องฟอกกี้เนี่ยใครมีเอาไปบริจาคเพราะเขาจะผสมน้ำ
กระบอกฉีดน้ำฟอกกี้เงี้ยฮะ
อี เอ็ม
น้ำ อี เอ็ม
แล้วก็ฉีดดับกลิ่นอะไรต่างๆเหล่านี้ตามครัวต่างๆนะครับเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีแล้วก็ใครก็ถ้าใครมี
ครับ ครับ
อี เอ็ม นะครับใครมีกากน้ำตาลเขาก็จะเอาไปผสมแล้วก็ใช้ได้ตลอด
เอามาบริจาคได้
ใช่
อี เอ็ม ลูกเดียวกับที่คุณยิ่งลักษณ์เคยไปใส่บาตรใช่ไหม
คนละลูก <laughs> อันนั้นอันนั้นเอาไปใช้ไม่ได้
ครับ
ต้องโยนลงน้ำอย่างเดียวแต่อันนี้เขาต้องเอามาเขาเรียกเป็นหัวเชื้อ
เพื่อ
นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์
เพราะว่าเพื่อบำบัดเนื่องจากว่ามันการทำครัวมันมีน้ำเสียพอสมควร
ใช่ มีน้ำเสียแล้วก็จะฉีดแล้วก็เพื่อที่จะ
นะครับ
ทำความอะไรสะอาด นะครับก็ขอคุณผู้ชมสามารถจะมีส่วนร่วมด้วยได้ครับ
ครับก่อนจบนะครับนกหวีด สิบสีรุ่นใหม่ที่เป็นกล่องพลาสติกแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถมาซื้อได้ที่
ครับ
Blue Sky เลยถ้าใจร้อนอยากได้ของเลยนะครับหรือมาที่เอ่อไปที่สวนลุมพินีเย็นนี้ก็มีขายที่บูธ
ครับ
Blue Sky นะครับไปได้นะครับแล้วก็สั่งซื้อมาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ก็ได้นะครับราคาแพงขึ้นกว่าเดิมเดิมมันสามร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
อันนี้เนี่ยขึ้นมาเพราะว่าเป็นกล่องพลาสติกนะครับราคาที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ว่า <coughs> ของแท้นะครับราคานี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินที่สวนลุมเนี่ยจะเห็นคนเอากล่องพลาสติกก็ไม่ใช่ลักษณะกล่องพลาสติกแบบนี้เป็นกล่องพลาสติกเหมือนกับกล่องใส่พระ
ครับ คือเขาทำกันเอง
แล้วก็ทำกันเองแล้วก็ใส่นกหวีดสิบตัวมาเดินขายกันกล่องละเป็นพัน
ครับ ครับ
นะครับแต่อันนี้ของแท้ด้วยแล้วก็นกหวีดแท้ด้วยขายอยู่เพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ครับ
นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะสะสมเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เพราะว่านกหวีดคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ในครั้งนี้
อืม
และการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ย ในอนาคตข้างหน้าจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่ลูกหลานของเราต้องเรียน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเก็บสัญลักษณ์ของการต่อสู้ครั้งนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นที่ระลึก
คุณพูดตรงนี้แล้วก็มีการระดมทุนหาเงินนะครับเพื่อช่วยลุงกำนันเนี่ยโดยคุณอัญชลีวานิชเทพบุตรนะครับมีนกหวีดสามลายลายสิงโตลายม้าลายลายเสือ
ครับ ครับ อันนั้นเป็นนกหวีดประดับคริสตัล
ใช่เสือดาวเสือโคร่งม้าลายสามสีนะครับตัวละ
นะ ครับ
สองหมื่น นะครับสวยงามทีเดียวนะใครที่สนใจนะครับจำเลขตัวเบอร์โทรศัพท์ง่ายๆโทรไปซื้อมีแค่ห้าสิบเจ็ดตัวไม่รู้หมดหรือยังนะครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หก แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เหลือก็คือลงท้ายด้วยเจ็ดเจ็ดตรงกลางศูนย์หมดเลย
ศูนย์แปดหกแล้วก็ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ด
ครับ
นะครับโทรไปจองซื้อได้นะครับมีแค่ห้าสิบเจ็ดตัวนะครับผมไม่ทราบว่าจะเหลือหรือเปล่าถ้าใครสนใจก็เชิญ
ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมบลูสกายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ